อุ๊ย
ขอขึ้น ทีดิ
ฮะ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
อ๋อ
ขึ้นบ้านอะ
ไม่ได้ได้ไหมอ่ะ
นิดเดียว หลังๆไม่ได้ไหม้ที่ไหนเลยยอด KPI โบนัสไม่เหลือแล้วต้องทำหน้าที่จริงๆช่วยหน่อยห้องครัวมุมเดียว
อ่ะอย่าไม่เยอะนะกุบกิ๊บพอ
ไม่มีหรอกครับแบบเนี้ย
ฮัลโหล
นี่โจนเองครับ วันนี้อยู่บ้านไหมครับ
ทำไม จะมาเหรอ
ไปอะ
คืออยากจะลองใช้บริการบ้านพี่ๆหน่อยอะครับ ได้ข่าวว่าของเยอะ
เล็งไรไว้อะ
เอาหมดเลยครับ
ได้ สี่ทุ่ม 40มุมบ้านฝั่งซ้ายปีนง่ายหน่อย
ตรงเวลาเป๊ะ
ไม่มีหรอกแบบเนี้ย
นี่ ลูกช้าง ตื่นก่อนมีอะไรจะคุย
มาอีกแล้วมาดึกตลอดเลยขอนอนแบบไม่ฝันบ้างได้ไหม
เนี่ย ตอนเนี้ยกำลังรวบรวมมวลลงไปอยู่
สูงไหม
ก็ชั้นหนึ่งอ่ะ
มาอีกทีวันไหนอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าก็ถึงแล้ว
โอ้โหยแบบเนี้ยหนักเลยภัยที่ไหนมันจะมาบอกล่วงหน้า ไม่มีหรอกครับ ชีวิตจริงอะต้องเตรียมให้พร้อม
ด้วยแผนประกันภัยบ้าน myHomeSmart จาก Tune Protect เลือกความคุ้มครองบ้านได้สูงสุด 20 ล้านบาท และยังคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินภายในบ้าน
แล้วเงินสดโทรศัพท์notebook iPad ของใช้ภายในบ้านล่ะ
คุ้มครองค่ะ
นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดกับเพย์โฟที่แอบแฟนซื้อแต่บอกราคาแค่ครึ่งเดียวอะ
แกดเจิตอะไรมีค่า เราก็ดูแลให้ จ่ายค่าผ่อนบ้านให้สูงสุด 20,000 บาทต่อเดือน นานสูงสุด 6 เดือน ที่สำคัญสามารถเลือกความคุ้มครองเท่าที่คุณกังวล จ่ายเท่าที่จำเป็น เบี้ยประกันเริ่มต้นเพียง 3 บาทต่อวัน แถมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีสำหรับมือใหม่ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
My Home Smart จาก Tune Protect จูนทุกความต้องการของประกันให้เข้ากับคุณ